อันนี้เราเดินออกมานะคะ จากโรงแรมก็คือเดินมาเจอถนนใหญ่แล้วนะทุกคน จะเดินออกไปหาของกินนะคะ อากาศกำลังกำลังดีเลยอ่ะน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าองศา
ไฮมาร์ทอันเนี้ยไฮมาร์ทอันเนี้ยน่ากินมาก
ไม่ร้อน
แต่ลอง
ให้ดูโรงแรมแบบเต็มๆก็คือนี่นะคะ ที่เราพัก โรงแรม เอ็ม อาร์ ที แล้วก็มีประดับ คริสต์มาสแล้วนะคะ เตรียมสำหรับคริสต์มาสเดือนหน้า เงียบๆนะคะ ไม่วุ่นวายนะ ไม่ค่อยวุ่นวายมาก รอบๆ ตอนนี้เรากำลังเดินหา Nightmarket กันอยู่นะคะ หิวข้าวก็หิวแต่ว่าอยากจะไปลองฝนก็ลงมานิดๆที่นี่ฝนเดี๋ยวมันจะหยุดตกๆหยุดหยุดตกๆนะทุกคน คิดว่าน่าจะประมาณกิ
เขาเรียกว่าฝนแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
<laughs> ใช่ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งจากที่พักเราไปเอ่อ ตลาดกลางคืน Nightmarket เดี๋ยวจะไปหาของกินที่นั่นดูนะคะว่า
น่าจะมากกว่ากิโลนะ
โอ้ยมันจะมีอะไรกินบ้างหิวก็หิวหิวหิว บรรยากาศยามค่ำคืน นี่ร้านผลไม้บ้านเขานะทุกคน อุ้ย
ส้มโลละสามห้าสามโลร้อย
น่ากินมาก แปลว่าโลละสี่สิบเดี๋ยวเรากลับมาซื้อไปกินไหม
โลละสามห้าสามโลร้อย
ก็ใช่ไง ก็ประมาณสี่สิบบาทบ้านเราไง เดี๋ยวเรามาซื้อกินไหมเอาไปโรงแรม เฮ้ย คือส้มน่ากินมากเลยอ่ะ มันถูกอ่ะ ฮะ ไอ้นะคะพายของ ทอด อืม อุ้ยแล้วของน่ากินนะ ถึงแล้วเนี่ย ตลาดอะไรไม่รู้เรียกชื่อไม่ถูกนะทุกคน ใช่ แต่ว่าเราเรียกชื่อไม่ถูก
ว้าว
อันนี้นะคะหนานหยา Tourist Nightmarket อ๋อหนานหยา Tourist Nightmarket เออชื่อของเขา คนเยอะอยู่นะ
ทอดอ่ะ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นกุ้งเหรออ๋ออะไรนะ อะไรนะไอพี่เนี่ย
กล้ามปู
ลองไหมอ่ะ
ปูอลาสก้าอันนี้ลองตัวเดียวได้
เนี่ยค่ะ สี่อันหนึ่งร้อยก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทบ้านเราอ่ะสี่อัน ลองไปเถอะไหนๆก็ไหนแต่อยากอันเนี้ยอยากกินอันเนี้ย
จ่ายไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันเนี้ยคือปูลาสก้า
สั่งไปแล้ว
อันนี้คือกุ้ง อันคนละอันนะ อันนี้คือสิ่งที่ยิงอยากกินอ่ะ มันเป็นเหมือนซุปหม่าล่า อาจจะลอง
อันนี้ก็มีเนี่ย
น่ากินปะเขาให้เราเลือกเองนะ คิดว่านะ
ก็ให้เลือกเองเนี่ย
ชิมอันนี้ก่อนที่เรากินอันแรก กุ้ง อู้ร้อน อืม อร่อย อืมอร่อยนะ เนาะเค็มอร่อย อืมสดๆนะ ทอดนะทุกคนทอดไปแบบทอด ดูถังขยะเขา สะอาดสะอ้าน
ที่การที่เกี่ยงที่สามโปรแกรมทอดให้แต่ว่ามาหลอก
อืม อุ้ยอันนี้เป็นเครื่องใน น่ากินมากเลย โอ้ว้าว ป้า น่ากินอ่ะ ตีนไก่คล้ายๆแบบของเกาหลีป่ะ เนี่ยชิมได้เนี่ยเห็นป่ะ แล้วมันอ๋อของหวาน ดูสะอาดสะอ้านเนาะเป็นอ่ะ อันนี้น่าเป็นข้าวมันไก่ อืม อะไรอ่ะ ข้าวโพดข้าวโพด เขาก็มีอะไรอ่ะแมงคั่วบ้างไม่ใช่อุ้ยไก่น่ากินมากเหมือนไก่ต้มปลา อ่ะอ้อย ร้านนี้คือคนเยอะมากน่าจะขายอ๋อขายก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยดูฝรั่งบ้านเขาน่ากินมากเลยอ่ะ ใช่มันดูสดมากเลยเอาปะ เราจะลองกินร้านนี้นะคะเพราะทีชอบกินเครื่องในอ่ะมันเป็นซุปปะไม่รู้ ใช่ปะ
นี่ น่ากินเจ๊ได้อะไร
อ๋อเยอะเยอะเยอะอ่าอ่าน่ากิน อันนี้นะคะเราก็ปี้ตรงข้างได้อันนี้ซุปอันนี้ อันนี้ร้อยสองอันร้อยสี่สิบ ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทบ้านเราสองถ้วยนี้ แล้วก็อันนี้ถ้วยละสี่สิบ ถ้วยละห้าสิบบาทบ้านเราเพราะว่ามันสี่สิบดอลบ้านเขา ไม่รู้ข้าวอะไรนะแต่จะลอง อันนี้จะลองอันนี้ให้ดูก่อน เป็นข้าวแต่พี่จิ๋วบอกเหมือนบ้าจ่าง
บะจ่างค่ะ มีถั่วด้วย
อ๋อมันก็คือบ้าจ่าง <laughs> มันคือบ้าจ่าง มันก็อร่อย
ฮะ
อืม
อร่อยเหรอ อร่อยมาก
แต่ซุป
ซุปอร่อยมาก
อืมรู้ซุปอร่อย อร่อยอยู่นะ
อืมอร่อย
แต่ช้อนนั่นเป็นไอ้นี่เหรอ
ช้อนพลาสติกเนาะ
อืม
อันนี้ให้มาแล้วใหม่เอาช้อนพลาสติกมา
เป็นช้อนพลาสติก
สงสัยเอามาอย่างอื่นแล้วสแตนเลสแล้วช้อนหาย
แต่อร่อยนะน้ำซุปอร่อยอันนี้ก็โอเคแต่เห็นโต๊ะข้างๆเขาใส่ซอสนะทุกคนจะลองใส่ซอส
ใช่
ได้ กินจะชิมฝรั่งอันนี้นะอยากกินใช่ใช่ใช่ลูกละสี่สิบอุ้ยลูกละห้าสิบอ๋อเพราะว่าเขาคลุกเกลือไง
เอาลูกเดียวพอสี่สิบบาท
ใช่ป่ะ
ต้องไปกิน
นี่น่าจะเป็นเต้าหู้ โอ้ นี่นะของน่ากินแต่อิ่มแล้วอะตะเกียกินนั้นอะแล้วก็กินข้าวไปเต็มถ้วยเลย แล้วก็ฝนก็ตกแล้วที่นี่ฝนมันจะตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะทุกคน เป็นเรื่องปกติของที่นี่มากเลย อันนี้คือบรรยากาศ ตลาดกลางคืนเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็มีนะ พอไหม ค่ะ
อันเนี้ยชิลีเหรอนี่ชิลีเหรอ
มาหาซื้อไวน์ไปกินที่โรงแรมนะคะ ฮะ
นี่ชิลีเหรอเอาชิลีก็ได้
ใช่ ไวน์ที่นี่แพงกว่าที่ ญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามันก็โอเคแหละ เอาอะไร ไวน์สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราให้เขาเปิดที่ร้านมาดีที่พี่จิ๋วคิดทันว่าที่โรงแรมไม่มีแน่นอน ก็เลยให้เขาเปิดที่ร้าน อันนี้ก็คือแก้วไวน์สำหรับคืนนี้ นี่เป็นไง น้ำเงินขาวนะคะ น้ำเงินขาว แก้วกาแฟกับไวน์รส